สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราอยู่กับตัว VNA นะครับ ของเพิ่งมาถึงเลย VNA SAA-2N มาเป็นกระเป๋าแบบอย่างนี้เลยนะครับ กระเป๋าคาร์บอน เปิดฝามาก็จะประมาณนี้นะครับ มีสายมาให้นะครับ สายต่อ สาย USB ชาร์จแบตนะครับ สายต่อนี่ดีเลยนะครับ แล้วก็มีพวกขั้วพวกนี้มาให้นะครับสองหัว มีอะไรไอตัวจิ้มจิ้มอ่ะ มี pick กีตาร์มาให้อันหนึ่งนี่ pick กีตาร์นะครับ มีอะไรอีกอ่ะไม่มีละฝั่งนี้ นี่ของเพิ่งมาถึงนะครับ กระเป๋าเป็นแบบนี้ตัว VNA ใส่ซองมานะครับ แล้วก็มีขั้วแปลงมาให้โอ้อันนี้มาแพ็กเกจก็ดีนะเนี่ย นี่โหลดนะครับโหลด Open Short นี่ครับนี่ แล้วก็มีตัว N-type แบบต่อตรงมาให้นะครับ ของเพิ่งมาถึง จริงๆผมมีตัวเล็กก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนสมาชิกเขาขอซื้อต่อไปก็เลยต้องไปจัดตัวใหม่มานะครับ แล้วก็คู่มือเนาะอันนี้ตัวมันเนี่ย ตัวมันเป็นโลหะนะครับ หนัก หนักมาก ผมว่ามีเกิน3 ขีดอะนะครับข้อต่อเป็น N-type นะครับ N-type ในนี้เขาก็จะบอกว่าเป็น Channel 0 port 1 Channel 1 port 2 นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็น cursor ไหมปรับนู่นนี่นั่นนะครับ body เป็นโลหะ มีพอร์ต USB Type C เอ้ย USB Micro USB นะครับ ด้านล่างนะครับ สวิตช์น่าจะเป็น on off นะครับ แล้วก็เพจนะครับ50ถึง3กิกนี่ครับเหตุที่สั่ง3กิกมาเพราะว่าผมเผื่อไว้ใช้กับพวกรีโมทวิทยุบังคับด้วยนะครับ ซึ่งมันอยู่ใน band 2.4 นะครับ ก็เอาเป็นตัว3กิกมา ลองเปิดหน้าจอดูสิ ยังไม่เคยเปิดเลย สดๆนะครับ นี่สดๆเลย หน้าจอใหญ่ มีความชัดเจนดีนะ ใช้ยังไงไม่รู้นะครับ ก็เป็น touch screen เหมือนกับตัวนาโนนะครับ ฟังก์ชันน่าจะไม่ค่อย เหมือนกับอันนู้นนะครับ ฟังก์ชันเหมือนเขาจะ ละเอียดกว่าไหม นะครับ หน้าจอใหญ่SWR นะครับ อันนี้วิธีใช้ผมบอกตรงเลยผมยังใช้ไม่เป็นนะครับ ตัวนี้ก็คือซื้อมาหัดใช้นะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ทดสอบเสาอากาศได้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอะ หลักๆคือใช้วัดเสาอากาศนั่นแหละ เป็นค่าเวกเตอร์ค่า SWR นะครับ แล้วก็ มันเหมือนมันจะเป็น track gen ได้ด้วยนะครับ สมาชิกท่านใดสนใจก็ลองไปจัดหากันดูตัวใหญ่ๆอันนี้ผมจะเอามาใช้ไว้ทำเสาอากาศด้วยนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมจะใช้ Devicer นะครับของที่ออฟฟิศนะครับมันต้องแบกไปแบกมาเนาะ ผมก็เลยสั่งตัวนี้มาลองดูนะครับเอามาใช้นะครับ ลองทดสอบ ตัว VNA นะครับที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับก็ ลอง ใช้กับ dummy load ที่ผมทำเองเนาะ นะครับสำหรับ เล็กๆนะครับ dummy load ทำเองตอนนี้ผมตั้ง50 เมกถึง900 เมกนะครับ AWR มันก็ ตอนนี้ 1.2 เนาะ 1.2 ที่ เอาต่ำสุดก่อน ต่ำสุดนี่ครับนี่58 เมก นะครับ58 เมก อันนี้คือ เล่นสุดสเกลเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้ว dummy load มันไปไม่ถึงหรอก900เนี่ย <laughs> นะครับเราก็จะมาดูว่า ต่ำสุด50 เมกนะครับที่ 1.1 เนี่ย 1.2 อยู่ที่200ไป245กัน245อยู่ 1.2 นะครับ145 143เหมือนกันก็ยัง 1.1 นะครับผมนะฮะ245 1.2 นะครับไป400 401.5 424นะครับก็ 1.5 นะครับ430 ลองไปที่ประมาณ450นะครับ449นะครับ 1.6 นะครับก็ ถือว่า ยังใช้งานได้นะครับพอใช้งานได้นะครับนั้นอยู่แต่ว่าคงไปไม่ถึงหรอกคงจะอยู่แถวๆ245มากกว่า นะครับสำหรับ dummy load ที่ ทำมาไว้ใช้แบบว่าทดสอบอะไรเล่นๆนะครับ เนี่ย 1.2 นะครับ ความถี่245ก็ พอได้นะครับคราวนี้เราลองมาตั้ง หน้าจอใหม่นะครับลอง เห็นนะ ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ จิ้มผิดจิ้มถูก สตาร์ท130 เมก stop ที่เอา300แล้วกัน นะครับ SWR ก็ประมาณนี้นะครับ ความถี่100ความถี่ย่าน V ย่าน V นะครับ140นะครับ วิ่งมา 1.1 1.1 1.1 นะครับ 1.1 ตลอดนะครับ พอเป็น200ปุ๊บ มันจะเริ่มขยับเป็น 1.2 นะครับ 245 245 1.2 นะครับ เพราะนั้นก็ ถือว่าก็ใช้ได้แหละนะครับ ไปจนถึง247แล้วกันนะครับ เพราะว่าความถี่เครื่องแดงมันคือ245ถึง247ได้เนาะ ใช่ไหมประมาณนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ 1.2 นะครับ ก็เป็นการทดสอบตัว VNA ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ผม calibrate ไปแล้วนะ calibrate ก่อนนะครับ แล้วก็มาเช็คนะครับ ก็สำหรับตัวเล็กๆ ขนาดนี้จอ touch screen นะครับ ก็ผมว่ามันก็ใช้งานได้ดีนะ ก่อนหน้านี้ผมสั่งมาตัวหนึ่งเป็นนาโนนะครับ มันตัวเล็กกว่านี้มากนะครับทำงานค่อนข้างช้านะครับ ตัวนี้ก็เลยสั่งตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ ขนาดหน้าจอ
เสร็จภารกิจแล้วครับ กลับพัทยาได้เวลานี้
ประมาณ 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้ว วัดมุมเอียง ก็โอเคนะครับใช้สำหรับทำเช็คสายอากาศได้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้แม่นเท่ากับ Devicer ตัวที่ผมมีนะครับ อันนั้นมันแพงมากนะครับ ตัวนี้มันถูกกว่าเยอะนะครับ อันนี้คือหลักพันนะครับ แล้วก็ค่าคาดเคลื่อนนิดนิดนึงอะประมาณ1เมกอะนะครับหมายความว่าถ้า Devicer วัดความถี่145ได้ 1.1 นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะบวกไป1เมกนะครับ อาจจะไปอยู่ที่146อะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงแหละ 1.1 ขยับมา 1.2 นิดนึงก็ยังโอเค ยังรับได้นะครับ ไม่ได้เพี้ยนกันเยอะมากนะครับ ก็พอใช้ได้ แล้วก็มีฟังก์ชันเนี่ยมันวัดเคเบิลได้ด้วยนะครับ วัดเคเบิลวัดค่า resonance ได้นะครับว่ามัน resonance ดีที่สุด 50 โอห์มที่ความถี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันวัดได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มดีตัวเล็กๆ ใช้งานได้ดี touch screen ทำงานเร็วพอสมควรนะ นี่ครับ ใช้ปากกานี้จิ้มได้เลยนะครับ พอดีผมมีอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็เอามาแชร์ให้ชมนะครับสำหรับตัว VNA SAA-2N นะครับตัวนี้